ว่าแล้วก็มาเล่นเกมกันดีกว่า
เรียน
ไม่เรียนขอเล่นเกมก่อน
ล่วงไปหนึ่ง
ทำการบ้านไหม
ไม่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 ต้องชนะก่อน
ฮะ ฮะ ดูอะไรกันครับทุกคน อ้าวครับผมทุกคนครับก็วันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไม่ใช่สิยังไม่เริ่มเลยนะฮะสวัสดีครับผมผมหน่องนะครับขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง Tana and Everyhis นะครับผมงงสิฮะว่าผมมานั่งทำอะไรตรงนี้นะครับคือผมตอนนี้ผมกำลังนั่งค้นคว้าครับหาข้อมูลนะครับในการที่จะไปเที่ยวครับผมไปนั่งเปิดดูเปิดดูรูปเก่าๆฮะก็แบบเป็นรูปที่แบบไปเที่ยวญี่ปุ่นกับที่บ้านโหเห็นแล้วก็อยากไปก็เลยแบบเอ๊ะมานั่งทำ plan ไปเที่ยวกันดีกว่าอยากพาคุณแม่ไปซิ่งนะฮะอ่าก็ต้องนั่งทำแผนนะครับหาดูว่าอยากไปเที่ยวที่ไหนดีนะฮะนี่ที่ซัปโปโล โฮตารุโทมามุนิเซโกะโอ้โหอยากขึ้นไปเล่นสกีอ่ะแล้วก็แบบคิดถึงหิมะด้วยอยากที่จะแบบไปไปเมืองหิมะเอาเป็นว่าเดี๋ยวทำแผนเสร็จคืนนี้จัดกระเป๋าพรุ่งนี้บินเลย
เอ็นน้องพูดอะไรเนี่ยมันยังไปไม่ได้ตอนเนี้ย
อะไร ทำไมอ่ะ
อืมตอนนี้มันยังไปไม่ได้ตอนนี้มันยังบินไม่ได้เลยมาช่วยหนูทำการบ้านดีกว่า
ทำไมครูสั่งมาเหรอ
ใช่
แล้วมาดับฝันข้าซะดื้อๆอย่างเงี้ยเหรอข้าจะไปเที่ยว
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องช่วยหนูทำการบ้าน
อ่ะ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 ไหนเขาต้องหาข้อมูลเหรอ
ใช่
อ่ะพอดีข้ามีโน้ตบุ๊กเอาไว้หาข้อมูลเมื่อกี้กำลังนี่ดูข้าไปเที่ยวญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นมาไม่ต้องทำการบ้านแล้วไปญี่ปุ่นกันดีกว่า
ไม่ได้
อ่ะอ่ะมามามาอ่ะมีการบ้านอะไร
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
เขาไปทำอะไร Symmetrical Mask หน้ากากแบ่งครึ่งเป๊ะอ๋อให้นักเรียนวาดภาพหน้ากากชนเผ่าของตนเองขึ้นมาที่มีรูปร่างและลวดลายตามจินตนาการของตัวเองก็นี่ไงเขาก็มีมาให้ดูแล้วนี่
ผ้าชนเผ่ามันมีหลายแบบไงหนูก็อยากรู้ว่ามันมีแบบแบบไหนบ้างเราจะได้แบบเอาหลายๆภาพมารวมกัน
คือมีตัวอย่างแล้วแต่ว่าคุณอยากได้แบบภาพอื่นที่แบบของคนนู้นของคนนี้ชนเผ่านู้นแล้วก็เอามาวาดรวมเป็นแบบ
ใช่
ก่อนจะหาข้อมูลไหนๆก็ไหนๆแล้วข้าขออวดโน้ตบุ๊กใหม่ข้าก่อนได้ไหมไม่อะ
ต้องทำการบ้าน
ขออวดก่อนได้ไหม
ไม่ได้
ขอร้อง
อ้าว no
มาข้าขออวดก่อนแล้วกันนะนี่โน้ตบุ๊กตัวใหม่ของข้า Asus ZenBook สิบสี่ ยู เอ็ม สี่สองห้า นี่ตัวใหม่เลยสวยงามบางเฉียบหน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้วสี Pine Gray น้ำหนักเพียง หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมเท่านั้นนะฮะนี่ลองถือดูเป็นไง
ไม่หนักเลย
เบาพกพาสะดวกนะฮะนี่ดีไซน์ก็สวยงามเรียบหรูนะครับพูดง่ายๆพรีเมียมค่าสีในจอตรงกับสีจริงขอบจอก็บางเฉียบมุมมองรับชมกว้างดูภาพได้เต็มจอเต็มตาเลยเนี่ยอะเปิบเต็มจอเต็มตานี่ ซี พี ยู ของเครื่องนะครับเป็นของ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้าพัน Series นะครับผม
ซีรีส์คือที่เขาดูหนังกันนะนะ
ไม่ใช่ซีรีส์คือชื่อรุ่นของเขา
อ๋อ
ต้องบอกก่อนนะว่าเครื่องนี้เล่นเกมเนี่ยลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดว่าแล้วก็มาเล่นเกมกันดีกว่า
เรียน
ไม่เรียนขอเล่นเกมก่อน นี่ทุกคนเล่นเกมมันมากลื่นมาก ไปนี่เป็นไงวันใหม่อยากเล่นเหรอ ไม่ทำการบ้านแล้วเหรอ
ไม่เลย
อันนี้แค่มาลองให้ดูเฉยๆว่าเครื่องแรงมากนะฮะ นี่ไงเล่านี่ไงเล่านี่ไงเล่า ตายเลยจ่อย <laughs> คุณอยากลองเล่นใช่ไหม
ล่วงไว้หนึ่ง
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปไป
ตุ้ม
โดนอีกฝั่ง
ตายทำการบ้านไหม
ไม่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 เรียน
ก็เล่นเกมกันมันมากนะครับ นอกจากที่ผมจะเอาไว้เล่นเกมแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ผมเอาไว้ใช้ตัดคลิปด้วย คลิปลง YouTube อะที่ผมเอาไว้ใช้ตัด รองรับนะฮะการทำงานที่หนักๆได้สบายเลยนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะเปิดหน้าต่างได้หลายหน้าต่างเลยนะแบบเปิดดูรูป เปิดวิดีโอ เปิดโปรแกรมต่างๆเนี่ย เปิดได้แบบไหลลื่นมากๆนะครับผม เหมาะมากๆสำหรับผู้ที่ต้องต้องใช้โปรแกรมหลายๆ อย่างพร้อมๆกัน ช่วยให้ทำงานได้คล่องแล้วก็ไหลลื่นมากๆ แล้วก็จะมี Microsoft Office Home and Student สองพันสิบเก้า นะครับผม ติดตั้งมาในเครื่องให้ใช้งานได้ตลอดอายุเครื่องด้วย PowerPoint ใช่ป่ะ คุณก็ต้องใช้ใช่ป่ะนี่
ใช่
Microsoft Word Excel ใช่ไหม
อย่างนี้ถ้าโรงเรียนหนูมีให้ทำ Microsoft Word หนูก็เอาเครื่องให้หน่องไปใช้ได้ใช่ไหมคะ
เอ้ย นี่มันเครื่องข้า อย่าให้มันเครื่องข้า เดี๋ยวข้าขออวดต่อก่อนได้ไหม
ได้เลยให้หน่องจองที่อวด
อ่าสำหรับใครนะครับที่จะต้องใช้อุปกรณ์ต่อต่างๆนะครับเขามีพอร์ตให้อย่างครบครันเลยนะครับ มีช่อง Full Size เอช ดี เอ็ม ไอ ช่อง ยู เอส บี ซี นะครับก็จะมีช่อง ยู เอส บี เอ ช่องเสียบหูฟังนี่นะครับผมสำหรับใครนะครับที่จะต้องเอารูปเนี่ยลงไปในเครื่องเนี่ยเขาก็มีช่องเสียบ Micro เอส ดี ด้วยนะครับผมส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ยาวนานถึง สิบห้า ชั่วโมงนะครับ
โห สิบห้าชั่วโมงเลยเหรอ เล่นเกมได้ทั้งวันเลย
อ่าที่สำคัญนะฮะ รองรับ Fast Charging ด้วยนะครับ ชาร์จแป๊บเดียวเต็ม
หมายถึงแบตอะเหรอ
ครับ แบตนะสิ ส่งอะไรมา คิดไม่ทันก็ส่งมาทำไม นี่นะฮะ ระบบเสียงก็รองรับนะครับ โดย Harman Kardon นะครับอ้าวอยากลองเสียงไหม
เอาสิ
เสียงแบบกระหึ่มมาก
แปลว่าอะไรกระหึ่ม
บึ้ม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 เดี๋ยวลองฟังดู กระหึ่มไหม
กระหึ่ม
ว่าเสียงเสียงเสียงดีมาก แล้วก็อันนี้นะฮะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องใช้ในการประชุมหรือว่าเรียนออนไลน์
รู้ไงหนูขอเล่นนะเครื่องนี้
นี่มันเครื่องค่าเทคโนโลยีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนนะครับ Asus เอ ไอ Noise Cancelling ช่วยการประชุมเนี่ย หรือว่าการเรียนออนไลน์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ยิ่งเป๊ะเลย เครื่องหนูชัดๆเลย
เฮ้ย ไม่ใช่นี่มันเครื่องค่า เรียบร้อยสุดท้ายจบแล้ว เจ๋งไหมโน้ตบุ๊กค่าค่าอวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เจ๋งเลย โอเคเรียน
ทำการบ้านเหรอ
ใช่
หรือว่ามีอะไรอยากอวดอีกไหมข้ามีอะไรอยากอวดอีกไหม อ่ะไม่อวดอะไรก็ได้มาอ่ะทำการบ้านมา
เราต้องไปเปิดภาพของชนเผ่า
มารูปจะเป็นประมาณอย่างนี้ใช่ไหมเป็นชนเผ่าใช่ไหม
ใช่ เราจะวาดแบบคล้ายๆอย่างนี้
ใช้อะไรบ้างใช้กระดาษ เอ สี่ สีชอล์กน้ำมันสีไม้ดินสออีอี
เออครูบอกว่าไม่ต้องเอากระดาษ เอ สี่ ก็ได้
ทำไมอ่ะ
ครูบอกเอากระดาษแผ่นอะไรก็ได้ใหญ่มากก็ได้
เอ สี่ ก็พอ
เอ้ยเราหนูมีแผ่นใหญ่เราจะได้แข่งกันในแผ่นเดียวเลย
แข่งอะไรใครจะแข่งใครจะแข่ง ผมเหรอให้ผมวาดด้วยเหรออ้าวได้คือแข่งกันนะว่าใครวาดสวยกว่าเป็นผู้ชนะไปใช่ไหม
ใช่
ถ้าเกิดว่าคุณชนะนะผมพาคุณไปเที่ยวเลย
ที่ไหน
ยังไม่บอกเดี๋ยวพาไปเที่ยวถ้าเกิดว่าวันใหม่ชนะนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ก่อนว่าต้อง
แล้วถ้าหนูแพ้
ถ้าหนูแพ้เหรอยังไม่บอกยังไม่บอกก่อนอื่นเรามาหาข้อมูลก่อนข้อมูลคืออะไรนะ
เราเขียนว่าหน้ากากชนเผ่า
อ่าไหน
ไม่เอาภาพนี้ดีกว่าน่ากลัวไปหมดเลยอันเนี้ยน่ากลัวไปหมดอันเนี้ย
ฮะ ผมว่าหน้าคุณเนี่ยก็หน้าหน้าเหมือนหน้ากากชนเผ่าแล้วนะ นะฮะเดี๋ยวก็ขอเลือกดูนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาทุกๆอย่างนะฮะที่เป็นชนเผ่าเนี่ยเอามารวมกันให้หมด
A few moments later.
มา ไหนพร้อมแล้วอุปกรณ์โอเคมาอ่ะพับก่อนให้ให้เป็นสมมาตรเราก็มาดูวิธีนะฮะเขามีคลิปอยู่ปลายชนปลาย
จากนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่คลี่หรือว่ากางกระดาษออกมานะคะ เราจะมาเริ่มวาดหน้ากากของเรากันเลย ในขั้นตอนการวาดนะคะเรา
เคร่งเครียดเหรอ กลัวแพ้เหรอ
วาดหน้ากากแค่แต่เติมให้
อ่าวาดครึ่งหนึ่งอ๋อครึ่งนึงเสร็จปุ๊บก็คลี่ออกมา
กางกระดาษของเราออกมาเลย
อ่ามาเรียบร้อยเดี๋ยวพร้อมครับเริ่มครับหน้ากากชนเผ่าเหรอ เฮ้ยอย่าลอกสิอย่ามาลอกของข้า
ไม่ได้จะลอกเราวาดคนละแบบกันเลย
ลอกของข้า ไม่ได้อย่ามาดูอย่าอย่ามาดู
นะเดี๋ยวค่อยดูกันตอนเสร็จกันละกัน
ใช่ เฮ้ยอย่ามาดูดิ
ขอดูรูปแบบหน่อย
โนโนอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่าอย่าอเล็กซานเดอร์อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ฝีมือข้านี่ของข้าครึ่งหน้าออกมาแล้วนะ
วาดเป็นแมวเหรอโดราเอมอน
เฮ้ยไม่ใช่หน้ากากชนเผ่าค่ะ เสร็จแล้วครับเหลือลงสี
อนุบาลก็วาดได
เฮ้ย้ เฮ้ย จอก
นี่นะคะครึ่งหนึ่งของหนู
มองไม่เห็นเลยครับ
นี่
โอ้ยเรียนแบบครูมาหรือเปล่าเหอะ
ไม่ได้เลียนแบบแค่นอนคิดเท่านั้นแหละ
เสร็จแล้วครับผลงานระดับเลโอนาร์โดตระกูลไร ยอมแพ้ยัง
ไม่ยอม
ถ้ายอมแพ้ก็บอกก่อนได้เลยนะ
Two thousand years later.
นี่คุณยังทำได้ไม่ถึงครึ่งเลยนี่ฝีมืออ่อนแอไปทางนู้นฝีมือเก่งได้ยิงปืน
น่าเล่นจังเลย ไม่ได้แต่ถ้าชนะ
เอาจ๋า
หยุดโยนเลยเฮีย โอ้ยเสียงอย่างดัง แม่ แค่น้องเบิร์ดเสียงดังทำการบ้านไม่ได้
ฟ้องแม่ทำไมอ่ะ
ช่วยหน่อย
ฮะ
ช่วยหน่อย
ช่วยอะไร
ก็คุณระบายง่ายๆอ่ะ
ไม่ได้นี่มันการบ้านคุณ แล้วคุณต้องมาแข่งกับผมไหมเหรอถ้าผมช่วยได้ไง
เฮ้ยปิดเลย
ปิดทำไมอ่ะ
ปิดเลยปิด
เพิ่งดิจบตาก่อนจบตาก่อน นี่เช้าวันต่อมาแล้วนะยังทำไม่เสร็จอีกเหรอฮะอ่ะไปไหนอัปเดตซิกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอันนี้เจ็ดสิบยัง
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยสี่สิบเองเหรอ
ยังต้องระบายกรอบนอกอีก
อ่าอ่าอ่า
Fifteen minutes later.
ตอนนี้วันใหม่ก็เข้าใกล้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยที่ทำคนเดียวไม่สำเร็จต้องให้ผมช่วย ของคุณเสร็จยังเรียบร้อยไหมอ่ะโชว์ผลงานข้าวของข้าชนะแน่นอน
หนูว่าของหนูชนะแน่นอน
ตะโกนเรียกคุณแม่สิ
คุณแม่คะ
คุณแม่
มาตรวจงานหน่อยค่ะ
นี่ของผม
อันนี้น่าจะเป็นของวันใหม่นะอัน
อันนี้
นี่ของคุณวันใหม่
นั้นอันนั้นน่าจะเป็นของเฮียหน่องนะ
ทำไมอ่ะ
อนุเนะมาก
ให้คะแนนครับ
เต็มเท่าไหร่ดีอ่ะ
เต็มสิบครับ
หน่องเอาไป แปดแล้วกัน ไม่สมวัยวันใหม่ ติดเต็มสิบติดเต็มสิบ
เฮ้ยไม่จริงของข้าไม่สวยยังไงอ่ะ
ไปเที่ยวไหน
มันไม่สมวัย
ชนะก็ได้ชนะก็ชนะไป
อ่ะหนูไปเที่ยวที่ไหน
อยากรู้ไหมไปไปเที่ยวต้องเปลี่ยนชุดเปล่าฮะต้องเปลี่ยนชุดเปล่า เดี๋ยวไปเอากุญแจรถก่อนไปรอหน้าบ้านเอากุญแจรถก่อน
ฝนตก
อ้าวออกไปเที่ยวข้างนอกไม่ได้เลยทำทำไงดีอ่ะคันนึกออกแล้วว่าไปเที่ยวไหนดีบ้านบ้านหมา ไปเที่ยวบ้านหมา
ไม่เอาไปเที่ยวไปเที่ยว
ไปได้ไงทีแรกเขาจะบอกว่าไปไม่ได้เลย
ไปหน้าปากซอย
ไปทำเข้าไปทำอะไร ไปเข้าบ้านหมาไปก่อนเข้าบ้านหมาไปก่อนเร็ว
ตกฝนตก
อ๋อฝนตกอ่ะฝนตกไปในบ้านหมาก็อาบอดไปงั้นวันนี้ติดค้างไว้ก่อนแล้วกันนะ
เค เค โอ้ยหา ความรักความเมตตา
เป็นอันเสร็จพิธีนะครับวันนี้สอนวันใหม่ทำการบ้านนอกจากที่จะสอนวันใหม่แล้วผมก็ยังฝึกอะไรฝึก skill การวาดรูปของผมด้วยที่มันสวยงามขนาดนี้นะครับผม บังอะไรอ่ะถ้าถ้าจะบังก็ช่วยพูดด้วยเร็วก็สำหรับวันนี้นะคะ หนูต้องขอพูดสิพูดสิปากอยู่ไหนอ่ะ พูดดิพูดสิ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หนูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาดิขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ bye bye พูดสิ bye bye กุ๊กกู bye bye ก่อน bye.